ในส่วนของจังหวัดสงขลาก่อนหน้านี้ก็มีงานจัดการแสงสีเสียงด้วยนะครับโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานำประชาชนชมการแสดงกำเนิดหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดหนุนท่องเที่ยวชุมชนตามรอยบ้านเกิดหลวงปู่ทวดครับ ที่วัดต้นเลียบอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาครับนายเสวตเพชรนุ้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในงานแสดงแสงสีเสียงตำนานหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดตอนกำเนิดหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับในงานสมโภชวันหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดประจำปี 2567 นะครับโดยมีเจ้าคณะอำเภอสิงหนครเจ้าวาดวัดพระโคะเจ้าวาดวัดต้นเลียบนายอำเภอสทิงพระส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่และประชาชนที่เลื่อมใสศรัทธาเข้าร่วมครับ
งานสมโภชวันหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดจัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่ 6 แล้ว เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาสักการะบูชาแสดงความกตัญญูและน้อมรำลึกในคุณูปการขององค์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดและประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวชุมชนเส้นทางตามรอยบ้านเกิดหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดของจังหวัดสงขลาภายในงานมีการแสดงแสงสีเสียงบอกเล่าเรื่องราวของหลวงปู่ทวดจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชเพื่อให้ชนรุ่นหลังได้ซึมซับเรื่องราวประวัติความเป็นมาในอดีตนอกจากนี้ยังมีพิธีบวงสรวงสมโภชและห่มผ้าพระบทต้นเลียบที่ฝังรกหลวงปู่ทวดและลอยเทียนการแสดงและการจำหน่ายสินค้าชุมชนค่ะ